และนี่คือ skin ใหม่ล่าสุดของเจ้ากิ้งก่าหรือว่าอสูรเลื้อยคลานที่มีชื่อว่า Jormungadr ครับ skin นี้สามารถได้รับกันแบบฟรีๆเพียงแค่เพื่อนๆเอาสเปกตรัมมาแลกในร้านค้ากิจกรรม ต้องพูดตามตรงว่า skin นี้ทางด้านของทีมงานเคยมีการปล่อยภาพ spoil มารอบหนึ่งแล้ว แต่ก็มีการปรับโมเดลมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบเล็กน้อย สุดท้ายก็กลายมาเป็น skin ที่ทุกคนได้เห็นกันอยู่ณตอนนี้นั่นเองครับจากที่ผมได้ดูเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าบริเวณหางของเขาจะเป็นเหมือนงูที่อยู่ด้านหลังนะ แขนด้านซ้ายก็มีงูเลื้อยผ่านอยู่ บริเวณหัวของเขาผมมองว่าคล้ายๆกับหัวมังกรอยู่เหมือนกันเลยนั่นเองครับ เพื่อนๆได้ดูแล้วรู้สึกยังไงสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปได้เลย แต่ถ้าเกิดยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะแลกดีหรือเปล่า เอาเป็นว่าผมจะเล่นให้ดูสักหนึ่งเกม รูปเกมจะเป็นยังไง เราไปดูกันเลยฮะ และในวันนี้ผมมีร้านเติมเกมราคาถูกจะมาแนะนำกับ Richman Shop โน 1 เรื่องการเติมเกม เติมเกม iDentity V ในราคาถูกผ่อนได้มีเงินคืน กระดุมแดงเข้าไว เติมเกมผ่านเว็บรับ Richman Coin นำไปเป็นส่วนลดได้ หรืออยากผ่อนจ่ายก็ทำได้นานสูงสุด 10 เดือน พร้อมบริการเกมชั้นนำให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมถูกผ่อนได้มีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้น เอาละครับแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยนี่คือรูปร่างหน้าตาเต็มๆของ Jormungadr ครับ มาดูว่าเกมนี้จะเป็นยังไงได้ยินเสียงเคาะไม้เท้าอยู่ที่ station 1แล้วก็โดด2 step มาตรงนี้จะเจอหรือเปล่าแล้วหัวดุ่มๆแบบนั้นเป็นหญิงตาบอดแล้วครับ skin นี้เป็น skin ทองที่แลกได้ในร้านค้ากิจกรรมครับมีชื่อว่า Jormungadr ครับใครสนใจก็ไปแลกได้เลยถ้าเกิดสเปกตรัมพอครับจังหวะนี้กระโดดข้าม ฝั่งของ station กันมาก่อนครับ ติด cooldown กระโดดอยู่ 5 วินาทีแล้วเดินมาแบบนี้แล้วหญิงตาบอดเหมือนจะรอขึ้นรถไฟครับรอแบบนี้ 3 2 1 แล้วตีไปก่อน 1 แผล เอาละฮะหญิงตาบอดขึ้นรถไฟต้องมาดูว่า station 2มีการปิดไฟหรือเปล่า แล้วพร้อมที่จะโดดมา 2 step แบบนี้รถไฟจอดอยู่ที่ station 2ครับไล่ตามกันมาต่อโหต้องบอกว่าหญิงตาบอดเหลี่ยมดีอยู่เหมือนกันครับ เดินกันมาต่อยาวๆฮะเอาละครับ ต้องมาดูว่ายังไงแต่ได้ยินเสียงเครื่องถอดรหัสอยู่ด้านในน่าจะมีใครอีกคนตรงนี้พร้อมที่จะกระโดด blink ก็มาแล้วขอโดด2 step หน้าทิ่มกันเอาไว้ก่อนแล้วเข้ามาใกล้ๆจังหวะนี้แล้วตีกันไปแล้วเรียบร้อยครับเอาละครับหญิงตาบอดร่วงไปก่อนเป็นคนแรกครับ เทียบหมายมาจังหวะนี้โอ้โหแล้วจะได้เฝ้าเครื่องไปด้วยครับแล้วตรงนี้มี VVIP ฮะเอาครับ จับหญิงตาบอดลงสู่ basement ครับได้หญิงตาบอดก่อนก็จะดีครับ เครื่อง Cypher ก็จะ run ได้ช้าถ้าเกิดปล่อยไปดีเครื่องอาจจะไหลได้เหมือนกันครับ แต่วันนี้ Wanted Order ครับฉายอยู่ที่นักปรุงน้ำหอมนักปรุงน้ำหอมอยู่ที่ station 1 เดินวนมาเช็คกันก่อนว่าใครจะเข้ามาหรือเปล่าครับ เดินมาด้านนอกเทนตัสได้กันอยู่แล้วมาแล้วครับมือเซนนาลี่โดนตีเรียกแผลไปหนึ่ง บีบให้จ่ายทางด้านของตัวปอกแขนไปด้วยครับ แล้วก็จ่ายอีกหนึ่งปอกครับเป็น2ปอกเดี๋ยวต้องมาดูว่า จะซ้ำคนเดิมได้หรือเปล่าแล้วช่วยมาทันเฟสด้วยเข้ามาใกล้ๆโดดมาแล้วไม่โดนใครครับเอาละฮะตรงนี้ทางด้านของเมอร์เซนลีเดินนำหน้าโอ้โหแล้วไปตีโดนเมอร์เซนครับ ทหารรับจ้างครับรับแผลให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ครับ ไล่ตามกันมาต่อตรงนี้บริงยังไม่ได้ใช้งานครับทางด้านของอสูรเลื้อยคลานตรงนี้ต้องโดดตามกันลงมาครับ ลงมาด้านล่างมองขวาไม่มีมองซ้ายไม่มาแล้วอยู่ตรงนี้ครับโอ้โหแล้ว น่าจะขึ้นรถไฟเหาะแล้วครับ ตรงนี้กระโดดพอที่ใช้งานแต่ยังกระโดดต่อเนื่องไม่จำกัดไม่ได้นะยังไม่ปลดล็อก skill โดดมาตรงนี้เจอ Mercenary ล้มอยู่ครับไม่สนใจครับจะเอาทางด้านของหญิงตาบอลกันก่อนครับโอ้แล้วตรงนี้เครื่องไซเฟอร์ก็เสียงค่อนข้างดังเหมือนกันครับ เหลือ4เครื่องครับแต่มันเป็น4เครื่องที่มันไม่เต็ม เดินวนกันมาก่อนครับโอ้โหต้องบอกว่า สเต็ปของหญิงตาบอดไม่ธรรมดาเหมือนกันครับโดดมาจังหวะนี้ไม่โดนนะเดินไล่ตามกันมาต่อ ตีดักกันไปแล้วยังไม่ได้โอ้โหแล้วนิ่งครับ นิ่งสุดทางด้านของเดอะไมไอ โอ้ตายแล้วครับจังหวะนี้ไม่ใช่เหลืองง่ายแล้วตีไปแล้วยังไม่ได้ครับโอ้โหแล้วต้องจ่ายบิงกันไปเลยครับ คือถ้าไม่จ่ายนี่โดนยื้อนานแน่ๆครับโอ้โหสเต็ปดีครับ จ่าพิวขึ้นมาเก้าอี้จะรวยครับไม่ไกลฮะจะโซนเครื่องไปด้วยในตัวครับ ไซเฟอร์เสร็จไป2แล้วเครื่องนี้น่าจะได้เยอะอยู่พอสมควรว่าเต็ดออเดอร์ใช้อยู่ที่เชียร์ลีดเดอร์ เปลี่ยนมาเป็น teleport เครื่องนี้ได้อยู่ที่ 90% ครับแล้วตีเชียร์ลีดเดอร์เร่งเฟกกันไป ดรีมเมอร์ช่วยทางด้านของตัวหญิงตาบอดมาไปที่เรียบร้อยแล้วโดน2 step มาจังหวะนี้แล้วตีกันมาแล้วเรียบร้อยครับ โอ้ โหเอาครับ ไมอายน่าจะพยายามขึ้นรถไฟเหาะครับแต่ว่ากิ้งก่าไม่ยอมครับ โดน2 step มาแล้วเคลียร์กันไม่ได้แล้วจะจับวางเก้าอี้จรวดครับ วอเตอร์ออเดอร์ฉายอยู่ที่ทหารรับจ้างแล้วก็เชียร์ลีดเดอร์ก็อยู่ใกล้ๆครับเดินมาไล่เชียร์ลีดเดอร์กันก่อนมาดูจะทับโดนไหมแล้วเลยไปแล้วด้วยครับ เดินมาไล่กันต่อเดินมาไล่กันใหม่ครับแล้วตอนนี้ทางด้านของบริงไม่มีครับเหลือเพียงแค่ teleport เท่านั้น โอ้เอาครับตีนี้วนกันทีทั้งคู่ครับ ได้หรือเปล่าแล้วโดดมาจากวันนี้ครับต้องใช้ cheer up กันขึ้นมาก่อนกระโดด1 2แล้วโดดมาแล้วเรียบร้อยโอ้โห คนละฝั่งยังดีว่ายังโดนไปปลายวงครับไม่งั้นอาจจะ เสียเวลาได้อีกพักใหญ่ครับโอ้โหแล้วเครื่องไซเฟอร์ตรงนี้90แล้วเหลืออีกแค่1เครื่องเท่านั้นครับเครื่องน่าจะครบแล้วด้วยและตรงนี้มี Mercenary อยู่ไกลๆโดด1 step ทำกันไปแล้วจะช่วยหรือเปล่าแล้วตีมาเป็น Terror Shock ไปเลยครับโอ้โหอะไรกันครับนี่ ได้ Terror Shock ครับทำให้ทางด้านของเชียร์ลีดเดอร์ต้องนั่งยาวๆแล้วครับ เดี๋ยวต้องมาดูว่า Perfumer จะมาลายไหนนะครับ โอ้ตินาตัสมันเด้งครับยังไม่เห็นว่าจะมาจากตรงไหนครับ โอ้เนียนจริงๆครับ ใส่เฟอร์2เครื่องแล้วนี่ครับมาแล้วด้วยครับ โดดทับไปก่อนหนึ่งทีครับต้องย้อนรอยน้ำหอมกันมายังไงยังไงจับทางด้านของเบอร์เซนดาลี่แล้วตีกันไปแล้วไม่ช่วยด้วยครับเอาแล้วครับต้องเดินไล่ตามกันวันใหม่ครับ จับวางตรงนี้กันไว้ก่อนแล้วจะไล่น้ำหอมโอ้โหแล้วน้ำหอมเมื่อกี้ไม่ยอมช่วยครับ เพราะรู้อยู่แล้วว่าไม่มีเช็ดเลื่อยครับโอ้โหแล้วเรียบร้อยยังไงต้องรอ Mercenary ลุกกันขึ้นมาอีกหนึ่งรอบครับ โอ้แล้วยังแข็งไม่ลุกนะผมอาจจะต้อง หยิบน้ำหอมครับหยิบน้ำหอมไปวางเก้าอี้นะ แล้วถ้าเกิดเปอร์เซ็นต์ลุกเดี๋ยวเราค่อยมาไล่กันใหม่นะครับ เดินกันมาแบบยาวๆครับจะวางด้านในเอาแล้วมีการลุกขึ้นมาแบบนี้ครับวางน้ำหอมกันไว้ก่อน ไล่ตามกันมาต่อครับอย่าลืมดูทางด้านของตัว skin กันไปด้วยครับ เจอรอยเท้าโดดหนึ่งโดดสองเอาแล้วมันจะเห็นอยู่ใกล้ๆเห็นมันอยู่ใกล้ๆแล้วหูแล้ววงมันไม่ถึงไล่ตามกันมาต่อครับงางยาวๆแล้วตีไปยังไม่ได้รอดวางแข่งกันไปแล้วตีซ้ำไปอีกหนึ่งทีเรียบร้อยครับ เอาละฮะเดี๋ยวเราต้องกลับไปเก็บนักปรุงน้ำหอมกันก่อนเดี๋ยวต้องมาดูว่าจะจ่าย Exit Pass ได้ทันหรือเปล่าแล้วลุกขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยครับ เดินกันเข้ามาอยู่ตรงบ้าน2ชั้น Mercenary ลุกไม่ได้แล้วด้วยครับจ่าย Exit Pass ไปแล้วครับ แล้วก็รอยเท้าของ นักปรุงน้ำหอมยังคงชัดเจนโดดมายาวยาวทับกันมาแล้วหูแล้วยังไม่โดนเดินมาตรงนี้ตีไปยังไม่ได้ครับเกี่ยไม้กันไปก่อนเอาละฮะต้องวนกันมาต่ออีกหนึ่งรอบเครื่องไซเฟอร์2เครื่องแต่มันไม่น่าจะจุดได้แล้วด้วยครับ โดดมาหนึ่งตรงนี้ไม่ต้องรีบครับ โอ้แล้วฉีดน้ำหอมโดดมาโดดกลับมาได้ไปได้โอ้โหแล้วจังหวะนี้3 2 1แล้วเรียบร้อยเป็น Terror Shock ครับ เก็บสีได้อย่างสวยงามครับแล้วนี่คือทางด้านของ skin ทองใหม่ของอสูรเลื้อยคลานที่มีชื่อว่า Jormungadr นั่นเองครับ